อ่ะ เปลี่ยนเสื้อไป ถ้าคนมาเห็นว่าคุณใส่เสื้อซ้ำจากเมื่อวาน เขาจะมองไม่ดีกับภาพลักษณ์ของพรีเซนเตอร์ของเรา เปลี่ยนดิ ผมจะให้ผมเปลี่ยนให้ เปลี่ยนที่นี่ เปลี่ยนดิ
แล้วคุณจะยืนมองอย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่ต้องกลัวผมจะมองมันสกปรก แต่ถึงคุณจะเปลี่ยนกำแพงนะ ก็ไม่ได้ทำให้คุณดูสะอาดด้วยนะ เพราะข้างในของคุณนะมันสกปรก มั่วผู้ชายไปเรื่อย ไม่ควรเป็นโรคบ้างไง
คุณเช้า
ทำไม อย่าไปทำเป็น innocent เหมือนสาวน้อยไม่เคยผ่านมือชายมา อย่ามาสร้างภาพกับผม เราไม่เคยเจอเลย เอาละนะ
คุณมันชั่วช้าที่นี่ คนที่สกปรก คือคุณต่างหาก
แล้วผู้หญิงที่มีสามีอยู่แล้ว แล้วยังยุ่งกับแฟนพี่สาวเองอะ มันก็ชั่วช้าเหมือนกันนั่นแหละ
ฉันกับพี่หมอไม่ได้มีอะไรกัน พี่หมอเขาให้เกียรติฉัน พี่หมอเขาเป็นผู้ชายที่ดี ดีที่สุด ถึงคุณจะตายแล้วเกิดใหม่กี่ชาติ คุณก็เทียบพี่หมอไม่ได้
ไอ้หมอนี่มันทำอะไรคุณ คุณถึงได้ยกย่องเชิดชูมันขนาดเนี้ย มันนี่เลย
And ครับ โอเค
นี่ไง
Love Scene Love Scene
ก็อาจจะงงๆหน่อย
นะไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้ก็กลายเป็นว่าจังหวะนี้เหมือนเดิม
เคมีลงตัวมาก
พี่แม็ก
ขนลุกแล้วครับ
มันจะมีจังหวะที่ทำไมเราถึงเหมือนกดกระดุมเขาแล้วทำไมเราตัดสินใจไม่ทำอะไรนะ
สงสารน้องเพราะว่าจริงๆเห็นความกลัวของเขาเพราะว่าเราอะรักเขาอยู่แล้ว
เห็นอะไร เห็นอะไร เข้าใจแต่เมื่อกี้กูไม่เห็นแล้วแม็กเห็น
ไม่เห็น
แน่ มันกล้องมันฟ้องหมดเลยมันใกล้
อ๋อ
ฉะนั้นเราต้องเห็นก่อนเห็นอาการเขากลัวเห็นนะเมนนี่มันต้องพาตัวเองไปถึงจุดที่แบบ มึงจะทำย่ำยีกู กูทำอะไรไม่ได้เลยกูแบบ มัน เสียหายมันร้องไห้มันจนทำให้เราแบบเห็นแล้วแบบเขาเริ่มเกลียดเราเห็นอาการนี้ก่อนเขากลัวเราเริ่มเกลียดเราแม่งเลยไม่ทำก็ได้นึกออก มันถึงค่อยแบบผลักเขาออกมาแต่เราต้องเห็นก่อนเห็นกูยังไม่เห็นขอกินรับไหมไปเปลี่ยนชุดไป ถูกไหม
เปลี่ยนมาตรงนี้แหละ เปลี่ยนมาตรงนี้แหละ
เปลี่ยนตรงนี้แหละ